หลังจากที่ เคลียร์งานเสร็จแล้ว ก็ เมื่อวานไม่มีฝน ก็มีแดด วันนี้ก็แดดก็ออกเหมือนกัน แต่ดูแล้วก็ยังมีเมฆครึ้มๆอยู่เป็นช่วงๆ ก็เลยว่า จะลองออกไปเทส ไมค์ดูดีไหม ก็เดี๋ยว ก็ จะลองเทสตัวไมค์ที่เป็นสายดู เพราะว่าเท่าที่ไปดูมา ตัวไอ้ Media Mod นี้มันจะมีต่อได้แบบเป็นทั้งสาย แล้วก็เมื่อก่อนมันยังไม่มี Media Mod มันก็ใช้เป็นอะแดปเตอร์แล้วก็ผ่านแจ็คแล้วก็ ใส่เป็นไมค์ที่เป็นสายเข้าไป ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ผม คิดนะ คิดว่าใช่นะ แล้วพอมีตัว Media Mod มาเข้ามาเนี้ยมันก็จะมีลูกเล่นก็คือจะมีช่องที่เป็น ไมค์มาให้ในตัวเลย โดยที่เราไม่ต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์ แล้วเราก็เสียบตัวเนี้ยเข้าไป ที่ตัว Media Mod แล้วก็ เอาไมค์นี้เข้าไปในตัวหมวกกันน็อก ส่วนที่เป็น wireless ที่เขาใช้กันผมคิดว่าน่าจะเป็นพวก vlog พวกอะไรที่เขาเป็นแบบรีวิวที่แบบถือแล้วก็ใช้เป็นไมค์ไร้สาย แล้วก็มีคนถือกล้องให้แล้วก็พูดไประหว่างแบบเดินทางระหว่างท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็น เขาน่าจะใช้ตอบโจทย์แบบนั้นมากกว่า แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์แล้ว เท่าที่ดูน่าจะถ้าใช้ Media Mod นี้ก็จะเป็น แจ็คเสียบเข้าไปแล้วก็ เข้าไปในกล้องไมค์ก็เข้าไปอยู่ในตัวไอ้หมวกกันน็อกเลย เดี๋ยวไปลองกันดูครับว่าเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองแบบง่ายๆดูก่อน เพราะว่ามันไม่ต้องยึดอะไรมากมายก็คือใส่ตัว เมาส์ไอ้ตัวกล้องปุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วก็ยึดพอยึดปุ๊บแล้วก็เสียบไมค์เข้าไป แล้วเราก็พูดในตัวหมวกกันน็อกได้เลย เดี๋ยวไปลองดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว ติดเคส Media Mod ต้องใช้ ตัวเล็กนี้ดู สั้นไป อ๋อไม่ถึง โอ้ย ลองอีกตัวหนึ่ง ลองตัวใหม่ดูดิได้ไหม ได้ครับ ใช้ แบบยาว แล้วก็เดี๋ยวเรา เอาสายไมค์ เข้า แจ็ค 3.5 ปึ๊บ นี่สายน่าจะเอาเข้ากล้องเข้า น่าจะเข้าข้างล่าง เนี่ยครับเอาแนบกับตัวข้างๆเนี่ย แนบสาย ครับแนบสายไป ไมค์อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับไมค์จะอยู่ตรงนี้ประมาณหัวครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะได้ไหม จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปเทสกัน ติดคร่าวๆก็จะพันไว้แบบนี้ พันไว้ก่อนชั่วคราว แล้วก็จะมีสายเก็บ สายตรงนี้ไมค์ อยู่ตรงนี้ครับไมค์ ดูซิว่าเสียงมันจะ เห็นไหมครับไมค์ อยู่ตรงนี้โอเค เรียบร้อยละเดี๋ยวเรา ไปลองกันว่าเสียงจะเป็นไง โอเคครับ โอเคอ๋อไมค์โดนหู โอ้ my god ไม่ โอเค ไมค์อยู่ไหนอ๋อไมค์นี้อยู่ประมาณ ปลายคิ้วซ้ายผมนะครับไม่อยู่ประมาณตรงนี้ ปลายคิ้วซ้าย เดี๋ยวลองดูว่าตอนนี้เสียงมันจะ ออกชัดไหม อันนี้ยังเปิดหมวกอยู่เดี๋ยวลองปิดหมวก โอเคครับอันนี้ตอนนี้ปิดหมวกแล้วเดี๋ยวลองดูว่า เป็นยังไง รถเพิ่งขี่ได้168 กิโลเอง ก็วันนี้แดดออกครับ เมื่อวานนี้แดดออกวันนี้ก็แดดออก ก็ท้องฟ้าเปิด แต่ก็ ไม่ไว้วางใจก็อาจจะตกช่วงไหนก็ได้ แต่ว่าดูท้องฟ้าแล้วมันก็เปิดกว้างเหมือนกัน ก็เดี๋ยววันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวมา test นี่แหละ test ที่ว่าใช้ ไอ้ ไมค์แบบสายแล้วก็ใส่ติดกับตัวไอ้ MediaMod ลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไง นี่ก็ไปแบบ แป๊บเดียว ก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วก็กลับ ตอนนี้ไมค์ผมอยู่ประมาณ หางคิ้วซ้าย ไม่ได้อยู่ตรงปากเท่าไหร่นะครับแต่ไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไง ไม่รู้ว่าเสียงมันชัดไหม แต่ว่าถ้าอยู่ในหมวกแล้วเสียงมันน่าจะก้องๆแล้วก็มันน่าจะได้ยินชัดอยู่ น่าจะชัดกว่าปกติอยู่ เพราะว่าถ้าไม่ติดไมค์แล้ว เราพูดใส่ในหมวกกันน็อกเนี่ยเสียงมันก็ไม่ผ่านเข้าไปตัวในกล้องนะครับมันก็จะได้แค่เสียงลมเฉยๆ ก็จะไม่ได้ยินอะไรจากที่เราพูดในไมค์เลยในหมวกกันน็อกเลย แต่นี่ผมลองติดใส่หมวกแล้วก็เดี๋ยวลองดู อันนี้ก็ลองเทส พูดมาประมาณตั้งแต่ออกจากบ้าน ก็ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะไปได้เสียงมันจะไปได้ชัดไหม เราจะต้องกลับมาที่บ้านแล้วก็มาลองเปิดคลิปดูว่า เสียงที่ได้เนี่ย มันโอเคไหม ผมว่าไมค์หลายๆบางยี่ห้อก็อาจจะมีคุณภาพแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นไมค์ที่แบบ ดูเสียงเก็บเสียงดีๆหน่อยก็น่า จะชัดคุณภาพน่าจะดี แต่อันนี้ผมซื้อมาก็ ประมาณ200กว่าบาทนี่แหละครับไม่แพง ก็ ถ้าลองเทสเสียบแล้วก็ลองพูดเฉยๆก็พอได้อยู่ ไม่ พอถอดหมวกเพิ่งจะรู้ว่า แบตหมด นะครับ อุปสรรคเยอะเหลือเกิน พอจะลองไมค์แล้วก็ แบตกล้องก็หมด เมื่อวานนี้ก็ชาร์จอยู่นะ ก็ชาร์จก่อนชาร์จอ๋ออาจจะไม่ได้ชาร์จตอนที่ลองใส่ตอนหมดทีแรก แล้วก็ ทิ้งไว้เลย แล้ววันนี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ออกมาก็ <coughs> มาใช้ นี่ก็ต้องมาแบต ดูเมื่อเช้าเมื่อตั้งแต่ออกมาจากบ้านนี่ มันชาร์จมัน ไมค์อ่ะมันดับตอนไหน แล้วก็มันติดตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปลองดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปลองเช็คคลิปอีกทีนึงนะครับแต่ตอนขากลับนี่น่าจะโอเค เพราะว่าแบตผมเดี๋ยวชาร์จทิ้งไว้ก่อน ดับร้อน ด้วยเกเตเรด เลมอน หลังจากที่ได้ดูคลิปไปแล้ว ก็โอเคนะครับ เสียงที่ติดใส่ไมค์แบบสายก็โอเค แต่เสียดายตรงที่ว่าตอนขากลับเนี่ย ผมชาร์จกล้องเข้าไปแล้วแต่ชาร์จแป๊บเดียวแบตมันไม่ติดเลยก็คือตั้งแต่เปิดมาเข้าใจว่ามันติดพอกด ปุ๊บพอมากลับมาบ้านปุ๊บมันไม่ขึ้นเลย มันไม่ได้อัดเลย ก็เท่ากับว่าคลิปที่ได้เสียงตั้งแต่ตอนแรกก็ถือว่าโอเค เสียงก็ โอเคนะครับ ก็ฟังรู้เรื่อง ก็ต่อไปก็คงน่าจะได้พูด เวลาขี่รถก็จะได้พูดแล้วก็ ออกเสียง ในหมวกกันน็อก ก็มีเท่านี้ครับ ก็เดี๋ยวลองไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ก็ มีอะไรก็ฝาก กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่อง ด้วยแล้วกันเป็นกำลังใจให้ก็ ทันวันนี้ก็เดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวไปทานข้าวแล้ว โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย